และปฏิทินข่าวนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็แน่นอนนะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงโครงการเกาะเต่า Better Together แล้วก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมนะครับ Weekend Journey ในสัปดาห์นี้เนี่ยช่วยกันระดมทุนสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือโครงการนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางที่ได้รับผลกระทบบนเกาะเต่าก็คือผู้ที่ขับเรือท่องเที่ยวขนาดเล็กนั่นเองให้เขามีรายได้พอเลี้ยงตนเองและครอบครัวท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังมีอยู่ณขณะนี้นะครับและแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราได้รับต่อมานอกจากที่จะไปช่วยคนที่เดือดร้อนจากโควิด -19 แล้วเนี่ยยังเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทะเลและเป็นการลดปริมาณขยะบนเกาะและในทะเลบริเวณเกาะเต่าอีกต่างหากด้วยนะครับยังไม่พอนะครับก็ยังไปช่วยในเรื่องของการสร้างสมดุลกันนะครับในการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนของมนุษย์และระบบนิเวศบนโลกนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะร่วมสมทบทุนและก็บริจาคผ่านระบบดิจิทัลของ QR Code ธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับที่เห็นอยู่หน้าจอในขณะนี้หรือสามารถที่จะโอนเข้าบัญชีมูลนิธิรักไทย UNDP กรุงไทยรักเกาะเต่าเลขที่บัญชีนะครับ 03418112111 ที่เห็นบนหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น่าสนใจก็คือมาจากร้านปันกันนะครับก็ใครที่มีเสื้อผ้าตัวเก่งนะครับแต่เราไม่ได้ใส่หรืออาจจะใส่ไม่บ่อยแล้วก็อยากที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับอันนี้สามารถที่จะแบ่งปันเสื้อผ้าตัวเก่งของคุณให้กลายเป็นโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆได้ด้วยนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับทางร้านปันกันนะครับได้มีการรับบริจาคชุดเดรสสวยๆสภาพดีที่ไม่ได้ใส่แล้วนะครับโดยจะมีการมานำจำหน่ายที่เป็นสินค้าแบ่งปันเพื่อนำรายได้ทั้งหมดมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ขาดโอกาสในมูลนิธิยุวพัฒน์นั่นเองนะครับได้เรียนหนังสือต่อแน่นอนนะครับอันนี้ก็คงจะมุ่งเน้นไปที่สาวๆที่มีเสื้อผ้านะครับอยู่ในตู้ที่เราไม่ได้ใส่จำนวนมากๆหรือใส่แล้วแต่อยากจะบริจาคก็สามารถบริจาคได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง 15 พฤศจิกายนนี้ที่ร้านปันกันทุกสาขาหรือส่งไปรษณีย์ไปตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทั้งหมดก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในเรื่องของความยั่งยืนบนโลกใบนี้และในประเทศไทยนะครับและก็อย่าลืมนะครับว่าปฏิทินข่าวดีๆก็มีให้คุณได้ทราบเช่นเดียวกันในรายการ Weekend Journey ทุกสัปดาห์ถ้าคุณมีเรื่องราวดีๆอยากแบ่งปันก็ส่งมาให้เราได้นะครับเราพร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งในกระบอกเสียงในการขยายผลนะครับโครงการดีๆที่คุณทำนั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ